เฮ็ดแนวกินเช้าจ้ามื้อนี้
ครับผมปลาซิวพี่น้อง ผมล้างทำความสะอาดแล้ว
จ้ะ
อันนี้ก็สิเป็นผักพี่น้อง ดอกบักอื้อ
ดอกก็คือสิลวกผักตำแจ่วบักขามว่าซั่นพ่อใหญ่ปอมอยากพะนะว่า
กับลวกผัก นี่
ต้มเลยบัด โอ้
ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
หม้อบักใหญ่เลย ปลาซิวจ้ะ ตำแจ่วบักขาม สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
พี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง
เฮ็ดแนวกินเช้าจ้ามื้อนี้
ครับผม นี่ได้ ปลาซิวพี่น้อง ผมล้างทำความสะอาดแล้ว
จ้ะปลากระซิว
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ไหม
20 บาท
20 บาทพี่น้อง
ถ้วยละ10 บาทว่าซั่น
เขาเจ้าใส่ตรงใส่ตรง
ใส่กุ้งพี่น้อง
ใส่กุ้งมันก็เข้าไปนำเขาเจ้านั่นพี่น้องแต่ว่ามันสิเข้าหลายเข้าน้อยก็แล้วแต่มื้อเด้อพี่น้องเขาเจ้าใส่หมดมื้อหมดคืนไว้
ได้ทั้งกุ้งทั้งซิว จ้ะ
ได้หลายได้น้อย แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายจั่งซี้ละ20 บาท
จ้ะ
อันนี้ก็สิเป็นผักพี่น้อง ดอกบักอื้อ
ดอกก็คือสิลวกผักตำแจ่วบักขามว่าซั่นพ่อใหญ่ปอมอยากพะนะว่า
กับลวกผัก เราสิลวกผักก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจั่งสิมาปรุงอีกมาเบิ่งพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้หมักงัวเงี้ยวเด้อพี่น้อง หมักงัวเงี้ยว แซ่บๆได้หมากนี่พี่น้องสมัยตะกี้เฮอกันได้เด้อ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องตัวนี้
แม่นบ่
แกงใส่หน่อไม้
พี่น้องเราสิได้ปรุง ปลาซิว
จากที่เราลวกผักตอนนี้ลวกผักอยู่พี่น้องรอให้ผักมันสุก พอดีเราก็สิเอานี่ไปค้างไฟเลยพี่น้อง อันนี้ตะไคร้หั่นพริก หั่น พริกซอยอันนี้หอมหั่น
กะเพรา
กะเพรา
จ้ะ
ผู้ใดบ่มีกะเพราก็เอาอีตู่พี่น้อง
แม่น
แต่ทางนี้ ทางบ้านพ่อปอมนี่เขาเจ้ากินกะเพราเป็นเด้อพี่น้อง
<laughs>
อีหลีเด้อ
แต่กี้ก็ใส่ตู้บ่มีแต่หมู่เรานี่บ่กินน่ะ
เอาบ้านผมนี่ <laughs> กินกะเพราบ่เป็นเลยพี่น้อง
ติ
สมัยตะกี้นะ
แต่กี้หมู่แม่ก็กินแต่ผักอีตู่นี่ล่ะบัดนี้ มันบ่มีก็เลยกินไปเอาไปมาก็เลยติดเลยจ้ะ
แต่มันก็ แซ่บพี่น้องกะเพรามันใส่ได้หลายอย่างต้มแกงหยังได้คือกันได้
มัน ดับคาวได้แหน่จั่งซี้นะ ขวมเลย <laughs>
พี่แจ็คขอบคุณพี่แจ็คหลายๆครับ มื้อนี้ น้องโชค บ่ได้ออกงานเด้อครับมื้อนี้
จ้ะ
เพราะว่าพ่อปอมเพิ่น กินทันได้ได้พี่น้อง
โตโน่กินข้าวไป
นี่
กินแล้วครับ
กินกับหยังครับมื้อนี้
กินกับอ่อม
ไม่กินอ่อมก็เป็นอยู่ติเดี๋ยวนี้ <laughs>
ครับพี่น้องห่อเด้อบัดนี้
ลองใส่ อืม พอดี อืม ห่อเป็นห่อเป็นไปเลยได้สุกทั่วถึงเนาะ โอ้เฮ็ดจั่งซี้ก็ง่ายตั่วล่ะเนาะ เอาใส่ แนว
เป็นบล็อกมันเลยพี่น้อง นี่
ต้มเลยบัด
เราก็สิได้
<laughs> ว่าแต่พ่อใหญ่ปอมบัดนี้ <laughs>
ว่าแต่มันสุกพี่น้อง
จ้ะ
จับ อันนี้บ่ได้เด้อ
เราสีกเอานี่มัดก็ได้
แม่น ผมว่าสิว่าอยู่
สีกเอา
ใช้อันนี้มัดดีกว่า นี่อันตรายเว้ยย้านมันเสียบมือแหมพี่น้อง
จ้ะ
นี่ อยู่ทางอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้ามันเสียบมือมาบ่คุ้มเลย อันตรายโอ๊ย ออกมาครับ
โอ้
จะครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
หมกบักใหญ่เลยพี่น้อง ถ้ามาอยู่มากินนำกันเด้อจ้า น่ากินแล้วล่ะจ้า หมกปลากระซิว พ่อใหญ่ปอมกินได้บ่เนาะ <laughs> ปลากระซิว <laughs> มีแจ่วบักขามแนวเพิ่นมักพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
ไปอยู่โรงบาลก็สั่งแต่ตำบักขาม
มื้อนี้เฮาก็ กินข้าวกินน้ำใส่กันแล้วเฮาก็ได้เฮาสิไปไสมาไสก็ได้ เขากับลวกผักลวกหญ้าไปก่อน มีหมกปลาซิวดอกหน้านี้ก็ค่อยสิมีอยู่ปลาซิว
ครับพี่น้อง
ปลากระซิวมีอยู่บ่ขมนี่เนาะพ่อใหญ่หน้านี่เนาะ
มันก็ธรรมชาติของมันละมันก็มีขมมั่งนะปลาซิวนี่
พี่น้อง
ครับ
หมกปลากระซิวจ้ะ หมกปลากระซิว ตำแจ่วบักขามแล้วก็ลวกผักจ้ะ
เพื่อผู้สำหรับ
มาเด้อพี่น้อง
กินเค็มบ่กินเค็มเฮาก็
พ่อใหญ่ก็อยากลดรสเค็มจักหน่อย โอ้มาเด้อพี่น้อง มา ลวกผักตำแจ่ว แว่นตาก่อน
โอ้ มันกินมันแสบตา อ๋อ มันปลาอย่างน้อยสุกปลาสุกขึ้นผสมกันนะ
ปลาคอให้พ่อสุกเลยเด้
ปลาคอตากแห้ง
ไม่แห้งครับ
ลืมเอาข้าวห่มเนาะ3 มื้อ4 มื้อบ่
คือเป็น
เบิ่นว่าบ่เอาข้าวห่มดอกเอามันตากอยู่ในห่มนี่ล่ะ
จนแบนนะพ่อ
เรื่องเหนียวอะ
มันก็เหนียวแล้วมันแห้งคักหลาย
แห้งคัก3-4 มื้อพุ่นเนาะ แต่ตากอยู่ในห่มอยู่บ่ได้เอาออกแดด มันแข็งเลยแข็งเลย
เบิ่งรีวิวนะพี่น้องเอ้ยหมดแล้วล่ะฝน
เบิดบ่ค่อยใหญ่เบิดเราก็สิได้สูบน้ำทันแหล้ว
หมดก็เบิดรถจังบ่ท่วมหลาย เขาบ่พอสิแก่ย้อนก็สูบใส่ซะละน้ำ มาเด้อตัวโน้ยิงเขาเด้อ สิไปตกเบ็ดครับพี่น้องไปตัวโน้ น้อยแข็งไปเลย
ลองชิมดูสิ คันนั้นเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นว่าเราตำ เราปรุงคือเราก้อยแหมบัดนี้เอามาหมกแซ่บ
อืม มันสิบ่แหยไปหยังบ่พอ
บ่เดะเราตำหมุนแหม
ปลาซิวแหม
พี่สาวผู้ตายเพิ่นกินจั่งซั้นล่ะคันเราก้อย เราตำก้อยกินดิบแล้วบัดเราก็มาหมกกิน แซ่บบ่พะนะแจ่วบักขาม
แบบเรื่อง
คันใส่ปลาแดกโตคือสิแซ่บคักเนาะ พ่อปอมกินบ่ได้เลยบ่ได้ใส่พู้นน่ะ อืม โตโน่ผ่อนจักหน่อยนะโน่
ซิวเขาใส่เด้
แม่น
โอ้
ใส่ปรุงบัดนี้
เอาตรงๆโลดพี่น้องเอ้ยปลาซิวมื้อนี้บ่แซ่บดอกเด้อ แต่ว่ามันก็บ่มีกิน
แซ่บอยู่
มันบ่คือปลาซิวอีหลี
เป็นอันหยังค่ะปลาซิว ซิวหางแดง
ปลาซิวรวม ทั้งกุ้งทั้งปลาหมัก
ปลาซิวอีหลีนี่มันสิตัวใหญ่ขาวๆหมกเขาสิบ่ใส่ผักดอก เขาเจ้าสิใส่แต่ผักอีตู่อย่างดีเลย แนวอื่นสิบ่ใส่ผักแนวอื่นสิบ่ใส่เลย เปิดออกนี่เป็นตัวสวยมีแต่ตัวใหญ่
อืม
นั่นล่ะเขาเอิ้นปลาซิวอีหลี
ซิวหัวงอกเลย
ตัวใหญ่ โอ้เกี่ยวเข้าไปนี่ไม่พอสิแจงอันน้ำบ่ล่ะ น้ำบ่เบิด โอ้ยเดี๋ยวละคุถังเดี๋ยวละตาพุ่นน่ะ
แตกสวดๆเลย
มันแต่ปลาซิวอีหลีนั่นล่ะบ่แม่นปลาซิวจังซี่ อันนี้ปลาซิวหางแดงหน่อย ซิวน้ำแจง
อืม
เมื่อตัว มันตัวใหญ่ดิ มันเกือบซ้ำปลาซิวอ่าวพุ่นเนี่ย ปลาซิวหัวงอก
ปลาซิวอ้าวซุมื้อบ่แม่นอยู่แต่นำเขื่อนใหญ่ใหญ่พู้นบ่
อืม
น้ำซีน้ำห้วยละ
น้ำห้วยใหญ่เนาะ
ห้วยเฮาก็มี
บักปีกายเราใส่ด่างได้
ซิวอ่าวมันมันเด้
ซ้ำปลาบักแตบเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ซิวอ่าวมันสิใหญ่กว่า ปลาซิวหัวงอก
ติดด่างสองเส้นหามเนาะ แดดยังสิแดดเกี่ยวเขาดอเด่นพ่อใหญ่เนาะ
ออกพรรษาแล้วเขาเจ้าเกี่ยวข้าวดอก
อ้าวมันข้าวอิหยังข้าวใหม่เพิ่นได้เกี่ยวแล้วแหมพ่อใหญ่ข้าวอิหยังงาม ข้าวดอย
ข้าวปลาซิว ในบรรดาข้าวเหนียวนี่ ดอกว่าหมู่หลายอีหลีคือข้าวปลาซิว
เพิ่นได้เกี่ยวมาขายแล้วแหมข้าวใหม่แหม
นั่นล่ะ ปลาซิวเราก็รองลงมาข้าวปังแก้ว
อืม ปองแอวนี่มันสิเม็ดลายๆเดะแม่นบ่
ลายแดงๆข้าวปลาซิวนี่สิเม็ดขาว ขาวๆยาวๆ
อืม ข้าวใหม่โล40 บาทเด้อ โลหนึ่ง40 บาทข้าวเจ้าข้าวสารเด้เพิ่นข้าวเปียกข้าวสาร
มันก็แพงเด้อ
สีแล้วโล40 บาทตอนนี้ข้าวเหนียวนะ
อืม
ก็แพงแล้วมันไม่
ข้าวใหม่โล40 บาท
เขาบังแอวเขาปลาซิวนี่ เอามื้อนี้สิบ่มีร้านเด้
เอา โอ้หาไปตีทั้งเรา
เฮ็ดร้านบ่ได้บ่ ส่วนมากเขาเจ้าสิยำบ่ยี้เอา
เพื่อ
คือ การเขาเจ้าเก็บเนี่ยเขาเจ้าสิเก็บตากฝนไปเลย ก็คือตีหลักตีหลักก็เป็นเฮ็ดเป็นเฮา
อืม
แล้วก็ไม้ใส่ไม้ไผ่จังซี่เสียบรัดกันไว้เสียบเป็นคู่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  ตากเป็นแถวไปเลย ตกลงมารถสวนมา ตกก็ตามเพิ่นบ่ได้มีการเอาเข้าห่ม ตกก็บ่เปียก
มันไหลเลยบ่
สิไหลลิดไหลลิดเลย กาว่าวิดฝนคักอีหลีนั่นล่ะ เขาเจ้าสังเสียดล้านใส่ข้าวใหญ่แล้วเฮาก็มาตี เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เขาจะน่าอิ่มแล้วเฮาก็สิลาพี่ลาน้องไป เฮ็ดไปทำอิหยังก็จังคอยติดตามทีนึงเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ